สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพนะครับได้ยินข่าวว่ามีพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วก็เจดีย์ที่สวยงาม เลยพา ทุกท่านมาชมกันนะครับ เดี๋ยวไปชมบริเวณข้างในกันนะครับ นี่ครับเข้ามาถึงภายในวัดปากน้ำภาษีเจริญแล้วนะครับ เข้ามาก็จะมองเห็นเจดีย์นะครับ สูงเด่นเป็นสง่า พระมหาเจดีย์รัชมงคลนะครับ สูงมากเลยนะครับประมาณ 9 ชั้นนะครับ อีกมุมหนึ่งของ พระมหาเจดีย์รัชมงคลนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มานานนะครับ ก็มีสิ่ง ปลูกสร้าง ต่างๆ มากมายภายในวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ เดี๋ยวสักพักจะพาเดินเข้าไป ชมภายใน พระมหาเจดีย์กันนะครับว่า มีอะไรบ้างอยู่ภายในพระมหาเจดีย์ ไปครับขึ้นไปข้างบนกันนะครับ นี่นะครับขึ้นมาภายในแต่ละชั้นก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ละชั้นนะครับ ซึ่งมาที่วัดปากน้ำแล้วรู้สึกว่า อิ่มบุญนะครับ นี่นะครับแต่ละชั้น สวยงามมากนะครับ มีทั้งหมด 9 ชั้นนะครับ แต่ละชั้นก็จะมีพุทธรูป เก่าแก่นะครับ มาดูอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นชั้นที่สวยงามนะครับ พระรัตนเจดีย์นะครับ เจดีย์แก้ว เป็นแก้วนะครับ บริเวณนี้น่าจะเป็น ชั้น 5 นะครับ เนื่องจากว่า ไม่ได้เปิดขึ้น นะครับอีก 4 ชั้นนะครับ เป็นเจดีย์แก้วนะครับ สวยงามมากนะครับ ข้างในก็ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุนะครับ นำภาพบรรยากาศ ภายในชั้นนี้มาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกชั้นหนึ่งที่สวยงามมากนะครับ อยากให้ทุกท่านมา ดูมาชมด้วยตาท่านเองนะครับ ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ สวยงามวิจิตรการตานะครับ ไม่ได้เข้ามาก็น่าจะ 30 กว่าปีแล้วนะครับสำหรับวัดปากน้ำนะครับ นี่เป็นภาพอีกมุมสูงนะครับจาก มหาเจดีย์นี่แหละครับที่จะพา ไปชมกันนะครับ พระพุทธรูป องค์ใหญ่มากนะครับ พระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะครับ เกศดอกบัวตูม หน้าตักกว้าง 40 เมตร สูง 69 เมตรเลยนะครับ นี่เป็นดูมาจากมุมสูงนะครับ ให้เห็นความสูงใหญ่ของพระพุทธรูปนะครับ เดี๋ยวสักพักจะพาลงไป ชมบรรยากาศข้างล่างกันนะครับ ตอนนี้ถ่ายจากมุมสูงให้เห็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะ พระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะครับ นี่นะครับลงมาด้านล่างแล้วเพื่อให้ ทุกท่านนะครับเห็น บรรยากาศภาพมุมสูงและมุม ด้านล่าง นะครับ สูง 69 เมตรนะครับ สูงเท่าตึก 20 ชั้นเลยนะครับ พระพุทธรูป องค์นี้สูงใหญ่มาก ที่วัดปากน้ำนะครับ นั่งรถเข้ามาก็จะมองเห็นสูงเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ พระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปในพระอุโบสถกันนะครับ เพื่อไปกราบพระประธานในอุโบสถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามอีกองค์หนึ่งของวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับภายในพระอุโบสถ พระพุทธมหามงคล นะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ สวยสดงดงาม พร้อมภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ สำหรับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ก็เป็นพระอารามหลวงนะครับ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางนะครับ ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งในเขต ธนบุรีนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ เคยมาสอบปริญญา 5ที่นี่นะครับ แล้วก็ ไม่ได้มาอีกเลยนะครับ เข้ามาก็พบการเปลี่ยนแปลงภายในมากมายนะครับ เลยมีโอกาส มาถ่ายทำนำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไป กราบรูปหลวงพ่อสดจันทสโรนะครับ อดีตเจ้าวัดวัดปากน้ำ ก็เป็นอดีตพระเกจิอาจารย์ที่ค้นพบวิชาธรรมกายนะครับ นี่นะครับ รูป หลวงพ่อสดจันทสโรนะครับ ให้สาธุชนทุกท่านได้กราบไหว้ อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ขอเชิญสาธุชนทุกท่านมีโอกาสก็เดินทางมา กราบไหว้บูชาได้นะครับ มาชม พระพุทธรูปองค์ใหญ่และมหาเจดีย์ได้ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ทุกวัน อยากให้มาเห็นด้วยตาท่านเองนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ